สวัสดีจ้าวันนี้เรามาทำแกงขี้เหล็กจ้ะเตรียมเครื่องก่อนเลยก็คือมีน้ำยานางนะจ๊ะน้ำยานางเสร็จแล้วก็จะมีตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ พริกบุบ หอมบุบกระเทียมบุบเราใส่ไปในน้ำยานางเลยเนาะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้า เดือดแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่หนังวัว ที่เราเตรียมไว้เนาะ วันนี้นะข่าจ้าหรือว่าผักชะอมลงไปก่อนนะจ๊ะให้มันเปื่อย แล้วค่อยใส่ ขี้เหล็กจ้ะเพราะว่าผักข่าเนี่ยมันมันเนี่ยเปื่อยช้ากว่าขี้เหล็กเนาะเพราะว่าขี้เหล็กเราต้มไว้แล้วจ้ะเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ใส่ใบ ใบแมงลักจ้ะใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลัก ใส่แป้งมันลงไปนะจ๊ะเพื่อความนัวความ ความหนืดความเข้มของน้ำเนาะ <coughs> เพราะว่าไม่ได้แช่ข้าวตำนะจ๊ะพอดีวันนี้เร่งรีบจักหน่อยขายของได้แล้วก็ ทำกับข้าวได้ พอเราชิมรสชาติได้ที่เราก็ใส่ ลงไปเลยจ้ะ
กินอันปลาย่างน่ะกินเนื้อปลาย่างแท้ๆมันบ่มีรสชาตินัวจักหน่อยเลย
อืม เมื่อวานนี่มันบ่นัว เอาที่เป็นบ่ได้ใส่ตะไคร่นะใส่พริกแกงอ่ะ แซ่บๆเด้อแกงขี้เหล็กใส่หนังวัว